สวัสดีค่ะ เพื่อนๆช่องกูไม่รู Channel เจอกันค่ะกับลูกตาลสเกลเซอร์ และคลิปนี้ค่ะเพื่อนๆ เราจะมาพูดถึงการเสริมทัพในแดนกลางกับทีมโปรดของลูกตาลกันค่ะ ลิเวอร์พูลกับเป้าหมายในแดนกลาง การที่ลิเวอร์พูลเนี่ยนะคะปล่อยเจมมิลเนอร์ นาบีเกอิตาแล้วก็ออกเล็กแชมเบอร์เลนนะคะออกไป ตอนนี้ค่ะลิเวอร์พูลนะคะตกเป็นข่าวค่ะ หานักเตะและตำแหน่งกองกลางนะคะ มาแทนค่ะถึง ห้า คนเลยล่ะค่ะทุกคน และคลิปนี้มาดูกันค่ะว่าจะมีใครบ้าง มาที่คนแรกกันก่อนเลยค่ะ นั่นก็คือกองกลางดีกรีแชมป์โลกนะคะ นั่นก็คืออเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์นะคะ ซึ่งคนนี้เนี่ยค่ะทางฟาบริซิโอโรมาโนเนี่ยนะคะได้ here we go นะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คิดว่าจะต้องย้ายมาลิเวอร์พูลแน่นอนค่ะ มาต่อคนที่ สอง เลยค่ะ นั่นก็คือมานูโคเน่นะคะ จากโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคค่ะ อายุเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีนะคะ ซึ่งคนนี้เนี่ยก็น่าสนใจมากๆเลยแหละค่ะ คนที่ สาม นะคะ แคเฟนตูรามค่ะ จากนิสนะคะ ซึ่งเป็นลูกชายของลิลี่ยองตูรามนะคะ วัยเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีค่ะ เด็กคนนี้เนี่ยก็น่าสนใจนะคะ ไม่แพ้กับมานูโคเน่เลยล่ะค่ะทุกคน ต่อเลยนะคะกับคนที่ สี่ ค่ะ นั่นก็คือกาบี้วิเอกานะคะจากเซลตาบิโกค่ะ วัยเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเองนะคะ และนี่เนี่ยคือกองกลางนะคะที่อายุน้อยนะคะ ที่ทักษะดียิงไกลเลิศคนหนึ่งเลยค่ะคนนี้ มาต่อกับคนสุดท้ายเลยค่ะ กับคนที่ ห้า นะคะโรเมโอลาเวียค่ะ จากเซาท์แฮมป์ตันนะคะวัยเพียงแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งคนนี้เนี่ยนะคะมีความโด่งดังในพรีเมียร์ลีกค่ะกับเซาท์แฮมป์ตันนะคะ เป็นกลางรับนะคะที่อายุน้อยและน่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ แถมตกเป็นข่าวนะคะกับสโมสรชั้นนำหลาย ๆ ทีมของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยละค่ะ เอาละค่ะทุกคน สาม ใน ห้า นักเตะนะคะที่เป็นข่าวค่ะ ซึ่งไว้ผมทรง dreadlock นะคะ งานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าถ้าย้ายมาลิเวอร์พูลจริง ๆ เนี่ย งานนี้เนี่ยต้องสนิทกับเทรนต์อาร์โนลด์แน่ ๆ เลยละค่ะ